เหรียญ2บาทปี 50 ร้านปาหนันรับซื้อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 2550 ที่เป็นสีเงิน หรือว่าแบบที่เป็นสีทองก็คือรับซื้อหมด สวัสดีครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นร้อนนะครับที่หลายคนนะครับสงสัยกันว่าเฮ้ย2บาทปี 50 นี้เล่นกันเหรอนะคือต้องบอกก่อนว่าเล่นกันมานานแล้วนะเล่นกันมาตั้งแต่ผมเริ่มเล่นมาโอ้โหก็น่าจะประมาณนะเป็นเกือบ10 ปีแล้วสำหรับเหรียญ2บาทปี 2550 ครับแต่หลายคนคือไม่เคยทราบกันเท่านั้นเองครับคุณรู้ไหมว่าเหรียญ2บาทปี 2550 เนี่ยทางกรมธนารักษ์บอกว่าผลิตออกมามากกว่าปี 2548 แล้วก็ปี 2549 แต่หลายคนอาจจะนะ ไม่เคยได้เห็นกันเลยทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าปี 2550 เนี่ยนะถือว่าเป็นช่วงที่มีการคาบเกี่ยวในการเปลี่ยนผ่านจากสีเงินไปเป็นสีทองเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าปี 2548 2549 เนี่ยตอนที่ทำออกมาเนี่ยแม่ค้าเขาสับสนกันว่านะครับสับสนกันว่าเฮ้ยอันนี้เหรียญ1บาทหรือเหรียญ2บาทแล้วเราก็จะเห็นว่าจะมีพวกนะปากกาเมจิกไปขีดนะใส่ไว้อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อให้ เข้าใจให้แบบว่าดูแล้วไม่สับสนนั่นเองครับต่อมาก็เลยนะป้องกันการสับสนก็เลยมีการเปลี่ยนจากสีเงินไปเป็นสีทองพอมีการเปลี่ยนเป็นสีเงินไปเป็นสีทองนั้นคุณรู้ไหมฮะว่าปรากฏว่ามีคนเจอ2บาทปี 2550 ที่เป็นสีทองด้วยสีเงินเนี่ยนะครับนะก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวใช่ไหมล่ะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีทองเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นครับนะปี 51 นี่คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นสีทองเต็มๆเลยนะสีทองเต็มๆเลยเป็นเรื่องปกติมากนะแต่ปี 50 นะสีเงินสีทองเนี่ยนะครับนะวงการเขาเล่นกันถามว่าที่เป็นสีเงินเนี่ยเล่นกันเท่าไหร่คุณรู้ไหมฮะแต่ก่อนอ่ะเล่นกันเหรียญหนึ่งนะอยู่ราวๆประมาณเหรียญละ20 บาท เหรียญละ20 บาทเชียวนะแล้วมันหายากจริงๆถ้าคุณมีนะเหรียญ2บาทสีเงินกองกันเนี่ยอยู่ราวๆประมาณแบบนะสักประมาณ 1,000 เหรียญเนี่ยอ่ะคุณค้นหาเนี่ยบางทีคนอาจจะเจอปี 2550 เนี่ยราวๆสักประมาณนะไม่ถึง100เหรียญก็ได้นอกนั้นจะเป็นปี 48 49 เพราะฉะนั้น 48 49 เขาเลยไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่าหาคนง่ายแต่ปี 50 เนี่ยคนมองว่าอนาคตนี่คือราคาพุ่งแรงแน่นอนครับสำหรับนะเหรียญปี 2550 ที่เป็นสีทองฟังดีๆนะ 2550 ที่เป็นสีทองเนี่ยราคาที่เล่นกันหลักหมื่นครับเพราะเป็นเหรียญที่แปลกเป็นเหรียญที่หลุดผลิตผิดพลาดมาซึ่งคนในวงการเนี่ยเขาก็นะรู้กันว่าจะมีแบบนี้นะจะมีหลุดออกมาบ้างประมาณนี้นะครับแต่ถ้าคนทั่วไปอาจจะคิดว่าไม่มีจริงหรอกไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรที่คุณไม่เคยเห็นไม่ได้หมายความว่าไม่มีจริงนะมันมีจริงนะอย่างปี 2550 เนี่ยปัจจุบันนะราคาเล่นกันอยู่ราวๆประมาณเหรียญหนึ่งนะซื้อกันนะ 5-6 บาทอย่างผมซื้อ 5 บาทหลายคนบอกว่าโอ้ซื้อ 5 บาทเองเหรอเพราะคุณยังไม่เคยเจอเวลาเขาเทมาเป็นหมื่นๆเหรียญ นะฮะบางคนเขาเก็บไว้มีเป็นหมื่นมันคือการเก็งกำไร ล่าสุดเนี่ยนะผมรับเข้ามาเนี่ยนะครับผมรับเข้ามานะ มูลค่าเนี่ยนะเกือบ 90,000 บาท 90,000 บาทนี่ประมาณนะหมื่นกว่าเหรียญฮะ18,000นะประมาณนี้นะเข้ามาขนาดนี้แล้วก็มีใส่นะถุงใส่ถุงนะของกรมธนารักษ์ที่มีการเรียกเก็บคืนในยุคนั้นมีหมดเลยราคาผมปล่อยออกไปแค่เหรียญละ6บาทแต่ก่อนนะเหรียญละนะ9บาท10บาทนี่คนแย่งกันนะแต่นะช่วงนี้ผมเข้าใจเลยว่าโอเคเศรษฐกิจอะไม่ค่อยดีราคาก็อาจจะมีร่วงบ้างก็เลยนะซื้อทั้งหมดเนี่ยมาเกือบ 90,000 บาทแต่คุณรู้ไหมว่าถ้าเป็นเมื่อประมาณ3ปี4ปีที่แล้วนะ3ปี4ปีที่แล้วนะเหรียญที่คุณเห็นเนี่ยเล่นกันเหรียญหนึ่งประมาณ 15-20 บาทอะมูลค่านี่คือหมดเนี่ยคือเกือบนะเกือบ 350,000 แต่ช่วงนี้มันราคาร่วงก็เลยซื้อได้ประมาณ 90,000 บาทเท่านั้นเองครับผมถึงบอกว่าเหรียญเนี่ยมันหายากจริงๆนะหายากจริงๆนะเวลาผมหาเองเนี่ยนะได้มาเหรียญ2บาททุกครั้งเวลาผมได้เหรียญ2บาทที่แม่ค้าทอนมาเนี่ยแล้วผมเอามาดูเนี่ยผมจะรู้เลยว่านะไม่ค่อยเจอ นะคนทั่วไปเนี่ยผมท้าเลยคนทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ใช่นักสะสมหาเองเนี่ยบางคนมีไม่ถึง100เหรียญหรอกปี50น่ะใครมีแบบที่ผมรับซื้อนะครับผมยืนยันว่าผมรับซื้อจริงๆขอให้ตรงตามที่ผมประกาศรับซื้อเท่านั้นแหละสามารถติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ก็จะมีทีมงานนะครับคอยดูคอยตอบ inbox อยู่อาจจะช้าหน่อยแต่ว่านะครับยืนยันว่านะติดต่อเราได้แน่นอนนะครับทาง LINE ของเรานะครับ ID LINE ของเราคือ @ปาหนัน888ไม่เข้าใจยังไงถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็นะโทรสอบถามได้นะ054067303 แต่ว่าไม่แนะนำนะเพราะว่าโทรมาหลายคนนะก็ไม่เข้าใจหรอกผมก็จะให้พูดคุยกันทาง inbox ทางไลน์ตามปกตินะเพราะว่าบางทีนะโทรมาพูดคุยเนี่ยมันไม่เห็นภาพใครก็ยืนยันบอกว่าฉันมีแบบนั้นแบบนี้จริงๆพอส่งภาพมายืนยันปรากฏว่านะครับมันไม่เป็นตามที่นะเรานะคุยกันก็มีผมถึงบอกว่าไม่แนะนำเรื่องโทรมานะส่วนนะครับนะหน้าร้านเรามีนะอยู่จังหวัดแพร่นะครับนะทีมงานของเรานะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ